เวลา46นาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารอนเนกนิทัศน์มหาวิทยาลัยสุขโขทยัยธรรมธิราชอำเภอปากเกรด็ดจังหวัดนนทบุรีในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สําเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสุขโขทยัยธรรมธิราชประจําปีการศึกษา2561ถึง2562เป็นวันแรกโอกาสนี้พระราชทานพระบรมราชโองารความสําคัญตอนหนึ่งว่า การสร้างสารรค์สังคมไทยให้มีความผาสุกมั่นคงนั้นเป็นหน้าที่ของทุกคนซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สําเร็จการศึกษาเป็นบัณฑิตย่อมต้องมีความสํานึกตระหนักในหน้าที่นี้เป็นพิเศษเพราะเป็นผู้มีความรู้ความสามารถพร้อมที่จะสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมหากทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันและร่วมมือร่วมความคิดกับทุกคนทุกฝ่าย ในการดูแลปกป้องและพัฒนาสังคมอย่างจริงจังแล้วสังคมและชาติบ้านเมืองของเราก็จะมีความมั่นคงปลอดภัยเป็นที่พึ่งที่อาศัยของทุกคนได้ด้วยความร่มเย็นเป็นปกติสุขในการนี้พระราชทานปริญญาดิเทศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์แก่ผู้สรงคุณวุฒิ1คนแล้วพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สําเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากสาขาวิชาศิษาศาสตร์สาขาวิชานิเทศศาสตร์ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสาขาวิชาศาิลปศาสตร์และสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพรวม1,560คน